อาจารย์โด้ เหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง เราไม่สามารถอธิบายได้เลยว่า มันเป็นไปได้ยังไง มันคืออะไรกันแน่ จะด้วยเหตุบังเอิญหรืออะไรกันนั้นก็ยากที่จะคาดเดา อย่างเช่น เรื่องที่ท่านจะได้รับฟังดังต่อไปนี้ ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จักกับความเป็นมาเป็นไปของอาจารย์โด้พอเป็นสังเขปกันก่อนนะครับ จริงๆแล้วอาจารย์โด้ก็คือ เจ้าโด้หรือไอโด้หมาหลงพันธุ์ฝรั่ง ผสมไทยหรือเปล่านั้น อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะดูจากรูปร่างแล้ว เจ้าโด้ตัวสูงใหญ่ ขนสั้นสีดำหน้าดุแต่ไม่ดุ เป็นหมานิสัยดีขี้เล่น ตาพันคนที่เลี้ยงเจ้าโด้แกเล่าให้ฟังว่า วันนั้นแกกลับจากไปทำธุระ กำลังจะกลับบ้าน ระหว่างที่แกขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านอยู่นั้น แกสังเกตเห็นหมาตัวหนึ่งกำลังวิ่งกวดมาแต่ไกล ทีแรกแกคิดว่ามันวิ่งไล่เพื่อจะทำร้ายแก ก็เลยเร่งเครื่องหนีมันสุดชีวิต แต่ขับหนีมันยังไงมันก็ยังวิ่งตามไม่ลดละ แกสักเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ ไอหมาตัวนี้มันวิ่งตามมาทำไมนะ แกเลยจอดรถข้างทางเพื่อดูว่ามันต้องการอะไรกันแน่ แต่พอมันเห็นแกหยุดรถมันก็หยุดวิ่งบ้าง แล้วนั่งมองมายังแกอยู่ห่างๆไม่มีทีท่าว่าจะวิ่งเข้ามาทำร้ายแกแต่อย่างใด แกนึกสงสัยว่าไอ้เจ้านี่ถ้าจะหลงทางมาแน่เลย หรือว่ามีใครเอามันมาปล่อยทิ้งไว้ ทำบาปทำกรรมกับมันได้ลงคอ ไอ้ครั้นจะทิ้งมันไว้กลางทุ่งกลางทางห่างไกลหมู่บ้านผู้คนก็ดูจะกระไรอยู่ แกเลยลองเรียกมันให้เข้ามาหา มันทำท่ากล้าๆกลัวๆอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะเดินกระดิกหางเข้ามาหาแกอย่างดีใจ ดูจากรูปร่างสูงใหญ่ของมันแล้ว มันน่าจะเป็นหมาพันธุ์ฝรั่งเพราะดูไม่เหมือนหมาไทย หมาไทยส่วนใหญ่จะตัวเล็กและดูออกไม่ยาก แต่ถึงจะตัวใหญ่ยังไงก็ไม่เท่ากับเจ้านี่แน่ แล้วมันมาจากไหนกันล่ะ เจ้าของมันอยู่ที่ไหน มองดูรอบๆบริเวณนั้นก็ไม่เห็นมีใครสักคนที่คิดว่าจะเป็นเจ้าของมัน ตรงที่แกจอดรถอยู่ก็ห่างไกลจากหมู่บ้านมาก และกว่าจะถึงหมู่บ้านของแกก็ยังอีกตั้งไกล ถ้าหากเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่แกมาเจอมันเข้า และคิดว่ามันจะทำร้าย เขาอาจยิงมันทิ้งเป็นผีเฝ้าทุ่งก็ได้ใครจะไปรู้ ทำยังไงล่ะทีนี้เห็นทีคงต้องเอามันไปด้วย ก็ในเมื่อมันอุตส่าห์วิ่งตามมาตั้งไกลขนาดนี้แล้ว แสดงว่ามันต้องการความช่วยเหลือ แกเลยตัดสินใจอุ้มมันขึ้นรถแล้วพามันกลับมาบ้านด้วย ส่วนชื่อโด้นั้น ไม่รู้ตาพันแกไปได้มาจากไหนถึงได้เรียกมันอย่างนั้น หรือแกเห็นว่ามันตัวใหญ่เหมือนโรนัลโด นักฟุตบอลทีมชาติบราซิลที่แกชื่นชอบ เลยเอามาตั้งชื่อให้มัน แต่ก็ช่างเถอะถึงยังไงคนระแวกนั้นก็เรียกมันจนติดปากแล้วว่าเจ้าโดหรือไอ้โดตั้งแต่นั้นมา แล้วเจ้าโดกลายเป็นอาจารย์โดไปได้ยังไง เรื่องก็มีอยู่ว่า ปีนั้นเจ๊สอนหอบลูกหอบหลานกลับบ้านที่ต่างจังหวัด เนื่องจากลูกสาวแกเลิกกับสามี ซึ่งมีลูกด้วยกันหนึ่งคน ที่เพิ่งจะออกมาลืมตาดูโลกได้ไม่ถึง3 เดือน ก็ต้องมากำพร้า เพื่อจะไปจ้างวานญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัด ให้ช่วยเลี้ยงหลานสักเดือน2 เดือนก่อน เพราะต้องดิ้นรนทำมาหากินไม่มีเวลาเลี้ยงหลาน ส่วนลูกสาวก็ต้องหางานทำเพื่อจะได้มีเงินมาซื้อนมซื้อแพมเพิร์สให้ลูกได้ ทำยังไงได้ล่ะในเมื่อเขาเกิดมาแล้ว ยังไงยังไงก็ต้องเลี้ยงดูกันไป จนกว่าเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แต่ก่อนอื่นต้องหาคนมาเลี้ยงให้ได้เสียก่อนจึงจะทำอย่างนั้นได้ เจ๊สอนกับลูกสาวปรึกษากันว่า จะหาใครมาเลี้ยงหลานดีหนอ แต่ถ้าจะเอาไปฝากตามศูนย์เลี้ยงเด็ก ราคาก็แพงมากคงสู้ไม่ไหวแน่ อีกอย่างหนึ่งเราจะไว้วางใจเขาได้มากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้ เขาจะดูแลดีไหมจะตีลูกตีหลานเราไหม เพราะเคยเห็นข่าวพี่เลี้ยงทำร้ายเด็กตามสื่อต่างๆอยู่บ่อยๆยิ่งคิดก็ยิ่งกังวลไปต่างๆนานา ทางที่ดีเราน่าจะไปขอร้องให้ญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดช่วยเลี้ยงหลาน โดยให้ค่าจ้างเลี้ยง อย่างน้อยก็ทำให้สบายใจกว่า และถึงเขาจะทำโทษเด็กบ้างตามประสาดื้อ ก็คงไม่ถึงขนาดอย่างที่เป็นข่าวหรอกนะ อย่างน้อยก็ลูกก็หลาน ตกลงกันได้อย่างนั้นแล้ว เจ๊สอนจึงลางานพาลูกพาหลานกลับบ้านที่ต่างจังหวัด เมื่อกลับไปถึงบ้าน ก็จัดหาคนเลี้ยงหลานทันที โดยว่าจ้างยายสมซึ่งบ้านอยู่ถัดกันไปไม่กี่หลังคาเรือน และยังเป็นเพื่อนกับเจ๊สอนอีกด้วย ซึ่งลูกสาวเจ๊ก็นับถือยายสมเหมือนแม่อีกคนหนึ่งเช่นกัน จึงไว้วางใจที่จะให้ยายสมเป็นคนเลี้ยงหลาน โดยให้ค่าเลี้ยงเดือนละ 3,000 บาท ส่วนค่านมค่าแพมเพิร์ส จะจัดหาให้เอง ยายสมก็ตกลงไปตามนั้นไม่ขัดข้องแต่อย่างใด เพราะตัวยายสมเองก็มีลูกที่ต้องเลี้ยงอยู่เหมือนกัน จะเลี้ยงเพิ่มอีกสักคนจะเป็นไรไป เลยรับเลี้ยงหลานให้ บังเอิญช่วงที่ไปนั้นเป็นช่วงกลางเดือนเงินทองก็ยังไม่มี จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อนมซื้อแพมเพิร์สและให้ค่าเลี้ยงหลานหนอ จะหาหยิบยืมเงินจากใครได้บ้างนะ ยิ่งคิดก็ยิ่งกลุ้มยิ่งมองไม่เห็นทาง มันมืดแปดด้านไปหมด เจ๊สอนได้แต่ตัดพ้อในโชคชะตากับบรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับไปแล้วว่า ตอนนี้ ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งพาใครแล้ว เงินทองก็ไม่มี หลานก็ยังเล็กอยู่ ถ้าหากแม้นยังไม่ไปผุดไปเกิด ช่วยมาบอกเลขบอกหวยให้โชคให้ลาภบ้างเถิด บุญก็ทำให้อะไรอะไรก็จะถวายไม่เคยขาด ถึงยามลูกหลานลำบากไม่มาดูดำดูดีกันบ้างเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง เทพเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษา ได้โปรดช่วยลูกช่วยหลานสักครั้ง เห็นแก่หลานตาดำๆที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ด้วยเถิดเจ้าพระคุณ ระหว่างนั้นเจ๊สอนปัดกวาดทำความสะอาดลานบ้าน เก็บเศษกิ่งไม้ใบหญ้ามาสุมไฟ นานๆจะได้กลับบ้านมาสักที บ้านรกไม่มีคนดูแล เจ้าโดหมาตะพันมันชอบมานอนเล่นอยู่บ้านเจ๊สอนเป็นประจำ เพราะบ้านอยู่ติดกันและเป็นเครือญาติกัน เลยถือโอกาสเฝ้าบ้านไปในตัว ได้ยินเสียงยายสมร้องเรียกมาแต่ไกลให้ไปที่บ้าน บอกจะหาเลขแทงหวยพรุ่งนี้วันหวยออก เจ๊สอนเสร็จจากงานก็เดินไปบ้านยายสม โดยมีเจ้าโดวิ่งตามไปด้วย ไปถึงเห็นยายสมกับลูกสาวเจ๊ กำลังเตรียมสมุดดินสอเพื่อจะเอามาเขียนตัวเลขแทงหวย โดยเขียนตั้งแต่เลข0ถึงเลข9จากนั้น จะตัดเอาตัวเลขแต่ละตัวที่มีทั้งหมด10ตัวม้วนใส่ถ้วย บังเอิญบ้านยายสมไม่มีกรรไกรที่จะใช้ตัด เจ๊สอนเลยบอกให้ลูกสาวไปเอาที่บ้าน ลูกสาวเจ๊เดินไปยังไม่ถึงครึ่งทาง เจ้าโดซึ่งวิ่งแซงหน้าไปก่อนแล้วก็คาบกรรไกรวิ่งสวนทางมา พอมันมาถึงก็คายไว้ตรงหน้ายายสม เสร็จแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน เจ๊สอนกับยายสมเห็นอย่างนั้นทั้งตกใจและแปลกใจ เจ้าโดมันรู้ได้ยังไงว่า พวกเธอกำลังอยากได้กรรไกรมาตัดกระดาษ มันฟังภาษาคนรู้เรื่องหรือยังไง ยิ่งไปกว่านั้นมันรู้ได้ยังไงว่ากรรไกรวางอยู่ตรงไหนรูปร่างเป็นยังไง เจ๊สอนกับยายสมถึงแม้จะแปลกใจสงสัยยังไงก็อดหัวเราะกับสิ่งที่เจ้าโดทำไม่ได้ เลยพากันหัวเราะเจ้าโดเป็นการใหญ่ เจ๊สอนตะโกนบอกลูกสาวว่าไม่ต้องแล้วเจ้าโดมันเอามาให้แล้ว พอได้กรรไกรมาแล้วก็จัดแจงตัดกระดาษตัวเลขออกอย่างละใบ แล้วม้วนใส่ถ้วยไว้ จากนั้นก็เรียกเจ้าโดให้มาคาบม้วนกระดาษตัวเลขในถ้วยที่เตรียมไว้ เจ้าโดก็เหมือนจะรู้หน้าที่เดินเข้ามางับเอาม้วนกระดาษตัวเลขทีเดียวได้3ใบ แล้วเดินมาหาเจ๊สอนทำท่ายื่นให้ คนอื่นมันไม่ยักเอาไปให้ มันจะเอาให้แต่เจ๊สอนคนเดียว ท่าทางแปลกๆของมันยิ่งทำให้เจ๊สอนเอาแต่หัวเราะท้องคัดท้องแข็ง ยายสมกับลูกสาวเจ๊ก็พอๆกัน ก็จะไม่ให้หัวเราะได้ยังไงกันล่ะ ใครเห็นเข้าก็คงหาว่าเพี้ยนกันไปใหญ่ มีอย่างที่ไหนให้หมาคาบเลขให้บ้ากันไปแล้ว เจ้าโด้มันคงหงุดหงิดที่เห็นทุกคนเอาแต่หัวเราะเห็นเป็นเรื่องตลก มันอุตส่าห์คาบเลขมาให้แล้วยังจะมาหัวเราะมันอีก เลยขายทิ้งไปใบหนึ่ง จากนั้นก็คาบเอารองเท้าเจ๊สอนข้างหนึ่งวิ่งกลับไปที่บ้าน พร้อมกระดาษตัวเลข2ใบที่เหลือในปาก เจ๊สอนก้มลงเก็บกระดาษใบที่มันขายทิ้งขึ้นมาคลี่ดู ปรากฏว่าเป็นเลข0แล้วยื่นให้ยายสมกับลูกสาวดู จากนั้นก็เดินกลับไปดูที่บ้าน ว่าเจ้าโด้คาบรองเท้าอีกข้างไปไว้ที่ไหน กับกระดาษตัวเลข2ใบที่เหลือ พอไปถึงก็เห็นรองเท้าข้างที่มันคาบมา วางอยู่ตรงตีนแคร่สำหรับนั่งเล่นหน้าบ้าน บนรองเท้าข้างนั้นมีม้วนกระดาษ2ใบ ที่เต็มไปด้วยน้ำลายเจ้าโด้วางอยู่คู่กัน เจ๊สอนหยิบขึ้นมาคลี่ดู ปรากฏว่าคราวนี้เป็นเลข6กับเลข3เจ๊สอนเลยเดินกลับไปบอกยายสมกับลูกสาวว่า เลขที่เจ้าโด้คาบไป เป็นเลข6กับเลข3พรุ่งนี้ใครจะแทงก็แทงนะ ส่วนฉันจะแทงเลขนี้แหละ จากนั้นก็แยกย้ายกันพักผ่อน หลังจากสัพเพเหระกันพอสมควร รุ่งเช้าวันหวยออกความหวังของคนจนทั้งประเทศ และเป็นความหวังเดียวของเจ๊สอนเช่นกัน ทางเดียวที่จะหาเงินมาแก้ปัญหาตอนนี้ ดีอย่าง หวยใต้ดิน สามารถเซ็นก่อนจ่ายทีหลังได้แบบเดือนชนเดือน เจ้ามือหวยตามต่างจังหวัดจะมาหาถึงบ้านสะดวกสบาย เท่าไหร่ก็ได้ไม่มีอั้น ถ้าใครถามว่าได้เลขอะไรได้มาจากไหน เจ๊สอนก็จะบอกว่าเลขอาจารย์โด้หมาตะพันเมื่อคืนทำเลขให้มันคาบให้ ไม่ว่าใครได้ยินส่วนใหญ่ก็จะพากันหัวเราะ หาว่าเป็นบ้ากันไปแล้วเหรอ มีอย่างที่ไหน แทนที่จะหาเลขจากพระจากเจ้า หรือจากเจ้าพ่อเจ้าแม่แม่นหวยทั้งหลายที่ชาวบ้านเขาได้กัน นี่อะไรได้เลขจากหมาถ้าจะบ้ากันไปใหญ่แล้ว แต่ใครจะว่าบ้าก็ช่างงวดนี้เจ๊สอนจะแทงเลขอาจารย์โด้นี่แหละวัดดวงกันไปเลย อีกอย่างเลขแค่2ตัวลงทุนก็ไม่เยอะ เลยกล้าซื้อตัวละ200 บาทบนล่างกลับไปกลับมา จากนั้นก็ไปซื้ออีกตัวละ50 บาทที่ร้านค้าหมู่บ้าน รวมแล้ว ลงทุนไป1,100พอดีไม่มากไม่น้อย ถือว่ายังพอหาเงินใช้หนี้เขาไหวอยู่ถ้าหากไม่ถูกขึ้นมา เสร็จแล้วก็กลับไปรอลุ้นที่บ้าน บ่าย 3 โมงกว่าๆขณะที่เจ๊สอนกำลังเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านอยู่นั้น ได้ยินเสียงยายสมร้องโวกเวกโวยวายดังลั่นมาแต่ไกล สอนมึงถูกหวยหวยอาจารย์โดออกจริงๆ63หวยอาจารย์โด ตอนแรกเจ๊สอนตกใจนึกว่าหลานเป็นอะไรซะอีกรีบวิ่งไปดู แต่พอรู้ว่าถูกหวยเท่านั้นแหละเจ๊สอนร้องกรี๊ดกรี๊ดอย่างดีใจ หวย2ตัวล่างออก63ตรงเผง อะไรมันจะแม่นขนาดนี้เหลือเชื่อจริงๆจะว่าเป็นด้วยเหตุบังเอิญหรืออะไรก็ตามแต่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์วิญญาณปู่ย่าตาทวดผีสางเทวดาหรืออะไรนั้น ที่ดลจิตดลใจเจ้าโดให้ทำอย่างนั้น หรือจะเป็นเจ้าโดเองที่ต้องการตอบแทนข้าวน้ำที่เคยให้มันกิน มันเลยให้โชคลาภเป็นการตอบแทน จะด้วยเหตุผลกลใดนั้น ยากที่จะหาคำตอบมาอธิบาย เจ๊สอนหันไปถามยายสมว่าถูกเท่าไหร่ ยายสมได้จะส่ายหน้าทำท่าเซ็งชีวิตบอกว่าไม่ได้ซื้อเลขอาจารย์โดไปซื้อตัวอื่นเลยไม่ถูก นี่แหละนะเขาว่าดวงใครดวงมันจริงๆเป็นนั้นว่า งวดนี้เจ๊สอน ถูก63อาจารย์โดคนเดียว250 บาท ลงทุนไป 1,000 บาทได้เงินค่าหวยมาเกือบ 20,000 บาท ถือว่ามากอยู่ทีเดียว มีเงินซื้อนมซื้อแพมเพิร์สและให้ค่าเลี้ยงหลาน และที่จะลืมไม่ได้เป็นอันขาดก็คือ ซื้อโครงไก่ต้มถวายอาจารย์โดอิ่มแปร่พุงกาง หลังจากจัดการธุระเรื่องหลานเรียบร้อยแล้ว เจ๊สอนกับลูกสาวก็เดินทางกลับกรุงเทพต่อสู้ดิ้นรนกันต่อไป เพราะยังมีภาระหนักอึ้งรออยู่อีกเยอะ เหตุการณ์คราวนั้นถ้าไม่ได้อาจารย์โดก็ไม่รู้จะเป็นยังไง รอดตายมาได้เพราะอาจารย์โดแท้ๆ